ไหนบอกให้แกตายไปไง จะมาช่วยทำไม
คิดได้แค่นี้เหรอ
แต่ยังไงก็จะไปอยู่ดีใช่ไหมล่ะ
ญาติคนไข้คะ หมอขอความกรุณานะคะ ตอนนี้สภาพจิตใจคนไข้ย่ำแย่มากเลยค่ะ
หรือจะกลับมาล่ะ ถ้ากลับมาไม่ตายก็ได้นะ
หมอครับ ผมฝากดูแลด้วยนะครับ เพราะผมคงไม่กลับมาแล้ว
นาย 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 นาย
หมออยากให้ดูแลคนไข้คนนี้อย่างใกล้ชิดหน่อยนะคะ สภาพจิตใจค่อนข้างน่าเป็นห่วง
ได้ค่ะคุณหมอ ปีใหม่ก็จัดเก็บของมีคมให้ไกลมือเขาแล้ว
คุณปีใหม่มีทักษะด้านจิตวิทยาการสื่อสาร หมอคงต้องรบกวนคุณหน่อยนะ
ได้ค่ะ เป็นหน้าที่ของปีใหม่อยู่แล้ว
งั้นหมอฝากด้วยนะคะ
คุณนุ่นคะ ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาข้าวกับยามาให้นะ ได้เวลาทานข้าวทานยาแล้วนะคะคุณนุ่น ทานข้าวหน่อยนะคะ คุณทานข้าวน้อยมากเลย เมื่อวานนี้ก็ทานไม่หมด
ปล่อยฉันตายไปเถอะค่ะ
ถ้าคนไข้อยากได้เพื่อนคุย คุยกับฉันก็ได้นะคะ
มีใครมาเยี่ยมฉันบ้างไหมคะ
ญาติของคุณเขาน่าจะอยากให้คุณพักผ่อนเลยยัง
โกหกแบบนี้ฉันจะไว้ใจคุณได้ยังไง ฉันไม่มีญาติ พ่อแม่ก็เสียไปหมดแล้ว คงไม่มีใครมาเยี่ยมฉันหรอก
แต่อยู่ที่นี่ฉันเป็นเพื่อนให้คุณได้นะคะ
แล้วแฟนฉันล่ะ ผู้ชายคนนั้นเข้ามาไหม หรือไม่มีเพื่อนร่วมงานมาบ้างเลยเหรอ
ทานข้าวก่อนนะคะ จะได้ทานยา
คนอย่างฉัน คงไม่มีใครสนใจสินะ คุณอยากฟังเรื่องของฉันไหม
ได้สิคะ ถ้าคุณอยากเล่าให้ฉันฟัง
ฉันน่ะ ตัวคนเดียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
จะชวนไปกินข้าวเหรอ ฉันว่าอย่าเลยดีกว่า
ฉันก็มีสังคม แต่เหมือนสังคมไม่ค่อยอยากต้อนรับฉัน
ดูยังไงก็ไม่รู้ วันก่อนนะฉันทักก็ไม่ตอบหยิ่งจะตาย เพื่อนจะไม่มีคบอยู่แล้วนั่นน่ะ
ฉันไม่ได้หยิ่ง ไม่ใช่ไม่ตอบ แต่ฉันยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าถูกทักตอนไหน
เถอะ
อาจจะเป็นเพราะฉันเป็นคนไม่สนใจโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมั้ง
ชีวิตฉันก็มีแค่แฟน แต่
มันจะต้องรอนายทุกครั้งเลยเหรอนุ่น
นุ่นไม่อยากกินข้าวคนเดียวนี่
เขามองว่าฉันน่ารำคาญเกินไป
มันจะอะไรขนาดนั้นอ่ะ เวลาเข้าห้องน้ำมันต้องตามไปด้วยกันเลยไหมบอกว่ากินแล้วกินแล้วยังจะเซาซีอีกปากก็ไม่ได้ติดกันซะหน่อย
หลายครั้งที่เขาพูดแรงๆใส่ฉัน แต่ฉันก็ต้องยอม เพราะกลัวจะเสียเขาไป
ไม่ต้องกงไม่ต้องกินมาแล้ว แล้วเดี๋ยวก็มาบ่นว่าปวดท้องนู่นนี่นั่น ทำตัวประหลาด น่าเบื่อว่ะ
ถ้าไม่มีเขา ฉันก็คิดว่าตัวเองคงไม่เหลือใครแล้ว
ทุกคนมองว่าฉันแปลกแยก แต่ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย
คุณนุ่นไม่ได้แปลกแยกหรอกค่ะ เราแค่แตกต่าง แต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะ ที่เข้าใจในสิ่งที่ฉันเป็น คุณก็ด้วยละมั้ง
เข้าใจสิคะ ฉันน่ะเป็นกำลังใจให้คุณนะ ขอให้คุณแข็งแรงขึ้นไวๆ
ฉันไม่อยากออกไปจากที่นี่เลย ออกไปก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไง อย่างน้อย อยู่ที่นี่ฉันก็มีคุณคอยรับฟัง ถึงมันจะเป็นแค่หน้าที่ของคุณก็ตามเถอะ
อย่าคิดแบบนั้นสิคะ ฉันยินดีอยู่แล้วค่ะ ทานข้าวก่อนดีกว่าค่ะ
เห็นคุณคุยกับคุณหมอว่าจะลาพักร้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวจะมีพยาบาลท่านอื่นมาดูแลต่อค่ะ
เราดูอาการอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ เหมือนว่าอวัยวะภายในเริ่มฟื้นฟูแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณกลับมาจากพักร้อนแล้วเหรอคะ ไม่อยู่หลายวันฉันเหงามากเลย
ฉันไม่อยู่พยาบาลเพิ่งไม่ชวนคุยเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะ มีแต่เอาข้าวกับยามาให้แล้วก็ออกไป
ฉันกลับมาแล้วเดี๋ยวฉันจะดูแลคุณนุ่นต่อเองนะคะ คุณนุ่นก็รีบหายนะคะจะได้ออกไปเที่ยวทะเลบ้าง
ฉันไม่อยากไปทะเลหรอกค่ะ ครั้งหนึ่งฉันเคยคิดตอนไปทะเลด้วย
แต่ต่อไปเนี้ยฉันหวังว่าคุณนุ่นจะไม่คิดแล้วนะคะถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็มาปรึกษาฉันได้
ฉันเพิ่มภาระให้คุณหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะฉันยินดี
ทำไมคนในชีวิตฉันถึงไม่ดีแบบคุณสักคนนะ คุณรู้ไหม เพราะอะไรฉันถึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นฉันจับได้ว่าแฟนฉันนอกใจ
นี่นายนอกใจนุ่นเหรอ
บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับโทรศัพท์
นายทำแบบนี้กับนุ่นได้ไงอะ
ก็ฉันเบื่อแล้วไงเลิกกันไปเลยต่างคนต่างไปอ่ะ
ไม่นะนายอย่าทิ้งนุ่นไป
ปล่อย รู้ไหมทำไมฉันถึงมีคนอื่นอ่ะก็เพราะทำตัวน่ารำคาญแบบนี้ไงแล้วก็ไม่เคยมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันเลย
ก็นุ่นมีแค่นายนี่ นุ่นจะอยู่ยังไงล่ะถ้าไม่มีนายอะ
อยู่ไม่ได้ก็ตายไปซะ
ฉันคิดว่าฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้น
ความรักนี่มันน่ากลัวเนาะรักมากไปก็เจ็บปวด
ค่ะ ชีวิตฉันผูกติดกับแฟนคนนี้มาตลอด พอไม่มีเขาแล้ว ฉันก็รู้สึกไม่เหลือใคร
ฉันเข้าใจคุณนุ่นนะคะทุกคนก็เคยเจอมาทั้งนั้นแหละบาดแผลจากความรัก ฉันก็เคย ฉันแต่งงานแล้ว แต่ใช้ชีวิตคู่ไม่ได้ดีอย่างปีแรกๆ สามีฉันบอกว่าฉันไม่มีเวลาให้ เรามีปัญหาเรื่องนี้กันบ่อยมาก จนวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจจากไป และชีวิตคู่ของเราก็จบกันตอนนั้น
แล้วทุกวันนี้คุณยังเสียใจอยู่ไหม
ไม่เสียใจแล้วค่ะ ฉันกลับรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะ
ว่าแต่วันนี้คุณเข้ากะเย็นแล้วเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ อยู่ๆก็ได้มาตอนเย็นเฉยเลย ส่วนตอนเช้าก็ให้เป็นหน้าที่ของพยาบาลพึ่งแล้วกันนะคะ ข้างโรงพยาบาลเนี่ยมีร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่รอให้คุณไปทำด้วยตัวเองอยู่นะคะ
ฉันเกือบลืมไปแล้วนะคะว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไง
ช่วงนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ที่จริงคุณออกไปยืนดูสักครั้งตอนเย็นก็ได้ อากาศดีมากเลยค่ะ ถึงจะเป็นหน้าร้อน แต่ก็ยังมีลมเย็นๆอยู่บ้างค่ะ เออจริงสิ พรุ่งนี้คุณนุ่นก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่คะ ฉันขอให้คุณนุ่นมีชีวิตที่มีความสุข รักตัวเองให้มากๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้กำลังใจมาตลอด ฉันยังไม่รู้เลยว่าออกไปจะอยู่ยังไง
บางอย่างอ่ะเราต้องปรับที่ตัวเองนะ เราอาจจะคิดว่าคนอื่นใจร้าย แต่ที่จริงอ่ะอาจจะเป็นเพราะเราสร้างกำแพงกับคนอื่นไว้หรือเปล่า ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ความรักอ่ะมีให้ตัวเองเยอะๆ และจำไว้เสมอเลยนะ ว่าอย่ารักใครจนทำร้ายตัวเอง และอย่าเอาตัวเองไปให้ใครทำร้าย
หืมไลฟ์โค้ชชัดๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ถ้าคิดว่าเหมาะก็เป็นให้ได้นะ
แล้วพรุ่งนี้คุณจะมาส่งฉันไหม
ต้องมาส่งอยู่แล้วสิคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถโทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิตได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยดูแลฉันมาตลอด
มันเป็นหน้าที่ค่ะ แต่ว่าพวกเราก็ทำด้วยความเต็มใจนะคะ งั้นหมอขอส่งคุณแค่นี้นะคะ
ค่ะ ว่าแต่คุณพยาบาลปี
งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
ไหนบอกจะมาส่งฉันไง
บางอย่างอ่ะเราต้องปรับที่ตัวเองนะ เราอาจจะคิดว่าคนอื่นใจร้าย แต่ที่จริงอ่ะอาจจะเป็นเพราะเราสร้างกำแพงกับคนอื่นไว้หรือเปล่า
หวัดดี มะเดื่อ แป้ง
สวัสดีจ้ะ ได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีขึ้นแล้ว แล้วช่วงที่ฉันไม่อยู่ พวกเธอเป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
อืม
ตอนกลางวันไปกินข้าวด้วยกันไหมล่ะ
ฉันได้มาร้านที่คุณปีใหม่บอกแล้ว ได้ดูหนังที่เขาแนะนำ ได้ใช้ชีวิตคนเดียวและรู้ว่าฉันก็อยู่ได้
อืม ฉันน่าจะขอไลน์คุณปีใหม่ไว้เนาะ
นุ่น เรากลับมาคบกันได้ไหม ไม่มีใครดีกับนายเท่านุ่นแล้ว
ตอนนี้นุ่นอยู่คนเดียวได้แล้วนาย แล้วก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนเดิมแล้วด้วย
และได้รู้ว่าการไม่มีแฟนมันก็ไม่ได้แย่เลยนะ
ขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงกัน แล้วก็ดีใจด้วยที่คุณนุ่นไม่ได้กลับมาในฐานะผู้ป่วย
ยินดีค่ะคุณหมอ ว่าแต่พยาบาลปีใหม่อยู่ไหนแล้วคะ
พยาบาลปีใหม่ที่ดูแลคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันที่ฉันออกจากโรงพยาบาลเขาบอกว่าจะมาส่ง แต่ก็ไม่มา
คุณนุ่น ขอบคุณนะคะที่มางานแม่ฉัน อุตส่าห์นั่งรถมาหาถึงโคราชเลย
นุ่นขอโทษนะคะ ถ้ารู้ไวกว่านี้คงมาตั้งแต่วันแรก
ไม่เป็นไรค่ะ แค่แวะมาหาก็ดีใจมากแล้ว ไม่คิดเหมือนกันว่ายังคิดถึงกัน
ๆคิดถึงสิคะ ตอนนั้นที่นุ่นออกจากโรงพยาบาลพี่ก็หายไป ไม่เจอกันตั้งนาน
ขอโทษด้วยนะคะที่วันนั้นไม่ได้ไปส่งตามที่รับปาก พอดีวันนั้นแม่ฉันป่วย ก็เลยต้องกลับไปดูแล
นี่พี่ลาออกจากงานแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้แม่ฉันก็จากไปแล้ว ต่อไปก็คงอยู่ดูแลพ่อที่บ้าน เพราะว่าเขาก็อายุมากแล้วค่ะ
แล้วไม่คิดจะกลับไปเป็นพยาบาลแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ขอพักก่อนดีกว่าค่ะ
งั้นเอาไว้นุ่นหาโอกาสมาเยี่ยมพี่บ่อยๆนะ
ได้เลยค่ะ มาพักที่บ้านฉันได้เลย ยินดีต้อนรับเสมอ
พี่ปีใหม่เป็นเพื่อนที่ดีอีกคนหนึ่งของนุ่นเลยนะคะ
อีกคนนึง แสดงว่าตอนนี้คุณมีสังคมแล้วใช่ไหม
ค่ะ กับเพื่อนที่ทำงานเนี่ยแหละ ทุกคนนิสัยดีมาก
ดีแล้วค่ะ ได้ยินแบบนี้ฉันก็สบายใจ หน้าตาสดใสขึ้นนะคะ
และตั้งแต่นั้นมา ฉันกับพี่ปีใหม่ก็ติดต่อหากันเสมอ แม้เราจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่เราก็เป็นเพื่อนกันที่คุยกันได้ทุกเรื่อง
พี่ปีใหม่อธิษฐานสิคะ ถ้าอธิษฐานเสร็จแล้วเป่าได้เลยนะ แล้วแป้งล่ะ
คนนั้นน่ะเขามีแฟนมารับไปแล้วจ้ะว่าแต่แกเหอะผู้ชายมาจีบตั้งเยอะไม่คิดจะมีแฟนบ้างหรอ
เอาไว้ก่อนดีกว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขดี ฉันก็โสดเป็นเพื่อนกันไง
อย่าพูดแบบนี้ฉันไม่ได้อยากโสดค่ะ รถที่ฉันเรียกอ่ะจะถึงแล้วฉันไปก่อนนะเจอกันวันจันทร์
ให้พี่ไปส่งไหมน้อง
พี่ปีใหม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่บอก
เอาบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ มามาขึ้นรถเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จากหญิงสาวที่จะจบชีวิตตัวเองในวันนั้น วันนี้ได้กลายมาเป็นเพื่อนกับพยาบาลไปซะแล้ว